สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวสุชาดาศรีสุวรรณนักศึกษารมพ2นะคะ ก็มีโอกาสได้มาพบกับคุณครู รุ่งนภาพรศรีทะ หน่วยงานสพฐ สาขา ปฐมวัยนะคะ ก็จะ มาสัมภาษณ์คุณครูรุ่งนภาพรในเรื่องบทบาทหน้าที่และภาระของครูปฐมวัยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูรุ่งนภพรศรีทานะคะ ประสบการณ์ในการสอนระดับปฐมวัยก็ 12 ปีแล้วนะคะ ประวัติการทำงานนะคะ ก็บรรจุที่โรงเรียนวัดหนองแวงนะคะอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬและก็ได้ย้ายมาสอนที่โรงเรียนวัดฝนเปลือยนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการนะคะ
อยากให้คุณครูรุ่งนภาพร พูดถึงในเรื่องบทบาทภาระหน้าที่ของครูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
สำหรับบทบาทและหน้าที่ของครูปฐมวัยนะคะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ ลูกเขาส่งลูกเข้ามาเรียนกับเรานะคะ สิ่งแรกเลยเราต้องมีความรักเอาใจใส่นะคะ จะต้องดูแล เด็กแล้วก็ จัดการเรียนการสอนให้เขารู้สึกเหมือนกับเขาอยู่ที่บ้านนะคะ บทบาทสำคัญเลย เหมือนเราเป็นแม่คนที่สองนะคะ ในการดูแลเด็กๆนะคะ เวลาที่เขามาเขาจะรู้สึก กลัวนะคะ เพราะว่าเด็กยังเล็กนะคะจะรู้สึกหนักอกพ่อแม่แล้วก็รู้สึก ไม่อยากจะมาโรงเรียนนะคะ ในฐานะที่เราเป็นครูปฐมวัยสิ่งสำคัญเลยเราก็คือความรักการเอาใจใส่นะคะ การดูแลเปรียบเสมือนแม่
แล้วในภาระหน้าที่บทบาทของครูนี่มันมีความสำคัญมากน้อยเพียงไรคะ
บทบาทของครูปฐมวัยนี้ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญและก็หนักมากเลยนะคะ ในของเรื่องของการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยนะคะ ครูปฐมวัยก็ต้องตื่นแต่เช้าตั้งแต่7 โมงเช้าจะต้องมารอรับเด็ก ดูแลตั้งแต่7 โมงเช้าไปจนถึง 16 นาฬิกานะคะจนถึง4 โมงเย็นเลยจนกว่าเด็กจะกลับทุกคนนะคะ การดูแลก็เริ่มตั้งแต่การรับเด็ก นะคะ รับเด็กตรวจสุขภาพเด็กในช่วงเช้าว่าเด็กมีปัญหาอะไรไหมมาถึงเราพ่อแม่ส่งมาหาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จัดกิจกรรม6กิจกรรมหลักของปฐมวัยของเรานะคะตั้งแต่การเคลื่อนไหวกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์กิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ การเล่นตามมุมแล้วก็กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ ทุกอย่างในหนึ่งวันนี้เราจะให้ความสำคัญทุกกิจกรรมนะคะ จึงเป็นบทบาทที่หนักมากในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ถ้าครูปฐมวัยไม่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ การพัฒนาเด็กทั้งสี่ด้านก็จะไม่ประสบความสำเร็จ
แล้วในการใช้สื่อการสอนอาจารย์ใช้ยังไงคะสื่อการสอน
สำหรับสื่อการสอนของครูปฐมวัยนะคะ จะต้องเป็นสื่อที่เราความสนใจของเด็กนะคะ ยกตัวอย่าง ป๊อปอัพนะคะ Pop up อันนี้ก็จะใช้สอนในหน่วยสัตว์ ที่เด็กสนใจนะคะ เราก็จะมี pop up 3มิตินะคะ สื่อการสอนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ซ้ำแบบเดิมนะคะ ก็จะมีศัพท์คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้การจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการบูรณาการกับ BBL นะคะ การจัดการเรียนการสอนโดยผ่านกระบวนการแบบ BBL นะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นตารางเคลื่อนไหวของเด็ก เด็กจะใช้เวลาในการกระโดด เราจะเปลี่ยนจากการท่องจำบนกระดานนะคะ มาเปลี่ยนเป็นการเล่นบนเรียนก็คือเอา BBL มาบูรณาการลงในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็เลยเกิดนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการอ่านนะคะ โดยใช้แผนเคลื่อนไหวมหาสนุกนะคะ นวัตกรรมตัวนี้ได้รับคัดเลือกให้ไปนำเสนองานวิจัยระดับชาตินะคะ โดยสพฐ.คัดเลือกนะคะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จก็คือได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศด้วยนะคะ นวัตกรรมตัวนี้ เป็นการเล่นง่ายๆนะคะ โดยการที่เด็กได้ฝึกกระโดด เคลื่อนไหว เพราะว่าการเคลื่อนไหวนี้จะทำให้เด็กพัฒนาสมองการจำได้ดีขึ้น มากกว่าการให้เด็กได้ดูได้อ่านจากภาพจากตัวหนังสืออย่างเดียวนะคะ ถ้าเด็กได้กระโดดได้เคลื่อนไหวด้วย มันก็จะทำให้เด็กมีทักษะในเรื่องของการจำดีขึ้นนะคะ สำหรับแผนเคลื่อนไหวมหาสนุกตัวนี้นะคะ นอกเหนือจากพัฒนาทักษะด้านสติปัญญาแล้ว ยังพัฒนาการทั้ง4ด้านด้วย ด้านร่างกายเด็กได้เคลื่อนไหวนะคะ ด้านอารมณ์สังคมเด็กได้เล่นก็เกิดความสนุกสนาน แล้วก็ด้าน สังคมเด็กก็ได้เล่นร่วมกับเพื่อนนะคะ แผนเคลื่อนไหวตัวนี้สามารถพัฒนาการได้ทั้ง4ด้านค่ะสำหรับสื่อตัวนี้นะคะ
แล้วในคำนิยามในฐานะที่ครูรุ่งนภาพรเป็นครูปฐมวัยนะคะ ก็อยากรู้ว่า คำที่ว่าให้ความรักก่อนให้ความรู้นี่มีความสำคัญยังไงล่ะคะ
สำคัญมากเลยค่ะ เป็น สิ่งสำคัญประการแรกเลยนะคะ เหมือนที่ได้พูดแต่แรกแล้วว่าครูปฐมวัยเปรียบเสมือนแม่คนที่สองของเด็กนะคะ เราจะต้องให้ความรักกับเขาก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะ ให้ความรู้กับเขา ตั้งแต่เริ่มแรกเลย เด็กเข้ามาหาเรา เราใช้วิธีการโอบกอด การสัมผัสศีรษะ การจับมือนะคะ เพื่อให้เด็กรู้สึกอบอุ่น เหมือนเขาอยู่กับแม่นะคะ พอเด็กรู้สึกอบอุ่น เขาก็จะเปิดใจรับในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนรู้กับเรานะคะ เรื่องเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ของครูปฐมวัย และก็ครูปฐมวัยจะต้องยิ้ม นะคะ ยิ้มเพื่อให้เด็กรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เวลาที่อยู่กับเรา เขาจะรู้สึกอบอุ่น และเขาก็อยากจะเรียนรู้ มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าให้ความรักก่อนถึงจะให้ความรู้
แล้วในการทำงานของ คุณครูรุ่งนภาพรนี้มีปัญหาและอุปสรรค มีบ้างไหมคะในปัญหาตรงนี้
มีค่ะ เยอะมากเลยนะคะสำหรับครูปฐมวัยนะคะ แต่ครูปฐมวัยที่สำคัญสุดเลยอย่าท้อนะคะ เมื่อเราเจอปัญหาห้ามท้อเด็ดขาดเลย ปัญหามีมากมายตั้งแต่เด็กไม่พร้อมพัฒนาการไม่พร้อม ปัญหาครอบครัวของเด็ก ปัญหาการจัดการเรียนการสอนแล้วเด็กมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างที่เราจัดการเรียนการสอน จะเจอบ่อยมากนะคะ แต่ครูปฐมวัยห้ามท้อเด็ดขาดสำหรับครูรุ่งนภาพรเองปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแล้วมีเด็กหลายกลุ่มนะคะ เด็กบกพร่องด้านการเรียนรู้ เด็กสมาธิสั้นนะคะ เด็กไม่พร้อมในเรื่องของครอบครัวมีปัญหาครอบครัวแตกแยก เจอบ่อยมาก แต่เราใช้ปัญหาให้เป็นโอกาสก็คือเรา ทำวิจัยในชั้นเรียนด้วย ศึกษารายกรณีเด็กนะคะ Case study นี่สำคัญมากเลย เราจะรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงยังไงนะคะ แล้วเราก็นำปัญหาตรงนั้นมาใช้แก้ปัญหาให้กับเด็ก สิ่งนี้จะใช้กับตัวเองมาตลอด 12 ปีในการทำงานนะคะ ก็คือใช้ในการศึกษารายกรณีเด็ก เก็บรายละเอียดว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้าง เราจะไม่ปล่อยปัญหาไปนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเด็กคนนี้มีปัญหาปุ๊บเราจะรีบแก้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าระดับปฐมวัยมันเป็นระดับรากหญ้า ถ้าเขาผ่านไปถึงประถมปุ๊บปัญหายิ่งจะลุกลามใหญ่โตขึ้นนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
ต้องแก้ปัญหาตั้งแต่
ใช
เริ่มต้น่ก่อน
ใช่ค่ะ อย่าปล่อยเด็ดขาดเลยสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ
แล้วผลงานที่ผ่านมาในการทำงานของคุณครู 12 ปีที่ผ่านมาผลงานที่ภาคภูมิใจมากที่สุดคืออะไรคะ
สำหรับผลงานที่ภาคภูมิใจที่สุดนะคะ ก็คือรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็คือได้บูรณาการนวัตกรรม นวัตกรรมเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 51 นะคะ เริ่มแรกใช้นวัตกรรมการพัฒนาทักษะความคิดเริ่มสร้างสรรค์ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ 4 ศูนย์การเรียนรู้แบบ Storyline นะคะ เริ่มแรกก็ใช้แบบ 4 ศูนย์ พอเรารู้แล้วว่าการใช้แบบ 4 ศูนย์ เด็กมีพัฒนาการดีขึ้นยังไง เราก็มาเจาะศูนย์ที่ 1 ก็คือศูนย์แผนเคลื่อนไหวมหาสนุก ก็จะมาเป็นนวัตกรรมตัวที่ 2 เรื่องของการใช้ แผนเคลื่อนไหวมหาสนุกในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 นะคะ
ค่ะ
นวัตกรรมตัวนี้ทำให้ได้รางวัลต่างๆมากมาย ตั้งแต่รางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะคะ รางวัลครูดีในดวงใจ และก็ได้รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติพระฤาษีดี และล่าสุดก็คือได้รับคัดเลือก ให้ไปนำเสนองานวิจัยระดับชาติหนึ่งเดียวของภาคอีสานนะคะ ที่เป็นผลงานปฐมวัยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานตัวนี้ ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมานะคะ 12 ปีเราไม่เคยทิ้ง เรื่องทักษะการอ่านของเด็กเลยนะคะ แล้วก็การพัฒนาทั้งสี่ด้านของเด็ก
และสุดท้ายอยากให้คุณครูรุ่งนภาพรฝากอะไรไปถึง คุณครู ปฐมวัยที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้นะคะ
อ๋อสำหรับข้อฝากนะคะคุณครูรุ่งนภาพรก็อยากจะฝากว่าการที่เราจะมาเป็นครูปฐมวัยนะคะสิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยเราจะต้องมี ใจรักใช่ไหมคะถ้าเรามีใจรักแล้วเราก็จะทำงานอย่างมีความสุขนะคะใจรัก สิ่งที่สองก็คืออดทนนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาต่างๆมากมายในการจัดการเรียนการสอนนะคะอดทน อดทนให้ปัญหานั้นผ่านไป สามอย่าละทิ้งปัญหานะคะอย่าปล่อยเด็กทิ้งเด็ดขาดเลยอันนี้คือหัวใจหลักเลยข้อที่3นะคะถ้าเกิดปัญหากับเด็กคนนี้เราให้มองเหมือนกับว่าเขาเป็นลูกของเราเราต้องรีบแก้ให้เขาทันทีเลยนะคะ เราจะเปรียบเสมือนแม่คนที่สองเปรียบเสมือนคุณหมอ นะคะเราต้องช่วยแก้ในตรงนี้แล้วเด็กปฐมวัยก็จะมีความพร้อมโตขึ้นก็จะเป็นเด็กที่พร้อมในการเรียนในชั้นต่อไปค่ะ
ค่ะและสุดท้ายก็อยาก ขอบคุณคุณครูรุ่งนภาพรนะคะที่สละเวลาอันมีค่า มาให้ความรู้กับคณะนักศึกษารมป.2
ยินดีมากเลยนะคะยินดีที่จะให้คำแนะนำถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะมาศึกษารายละเอียดของนวัตกรรมหรือว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ PBL นะคะคุณครูก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะก็ขอขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ